วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 นายประยง เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบนางวิชุดา คล้ายแก้ว ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นักวิชาการศึกษา ศึกษานิเทศก์ นิเทศติดตามผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว ประจำภาคเรียนที่ 2/2567 ตามคำสั่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ที่ 795/2567 มีกำหนดการออกนิเทศติดตามการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวดังนี้ ภาคเช้า นิเทศติดตามบ้านเรียนจำปาจีน ตำบลระเวียง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ ภาคบ่าย นิเทศติดตามบ้านเรียนเพาะรัก ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ กิจกรรมการนิเทศติดตาม เพื่อให้การดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวเป็นไปตามกฎกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยสิทธิในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวพุทธศักราช 2547 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 37 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพุทธศักราช 2546 ในครั้งนี้ขอขอบคุณ ดร.ยันยง ผิวอ่อน ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ ที่ร่วมส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาให้เป็นไปอย่างมีระบบและมีคุณภาพ
I love you ไผผู้สิเว้าใส่ ถ้าเด้ออ้ายแม่นผู้ใดละคู่ครอง ไผสิจับสิจองสิมองสิมักอีนางน้อย ใจสำออย ก็ยังว่าด้อยเนื้อคู่ นกมันก็ยังมีคู่ เข้าคู่ละขันคู่ยามเช้า คนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ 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 เคยพอ สิเป็นผู้จั่งใดแด่ I love you ไผผู้สิเว้าใส่ ถ้าเด้ออ้ายแม่นผู้ใดละคู่ครอง ไผสิจับสิจองสิมองสิมักอีนางน้อย ใจสำออย ก็ยังว่าด้อยเนื้อคู่ นกมันก็ยังมีคู่ เข้าคู่ละขันคู่ยามเช้า คน